พลพรรคนักปรุง plus
เดอตี้โกโก้สูตรนี้นะครับชั้นล่างของเราเนี่ยผมจะใส่เป็นนมเย็นครับผม เราก็จะเพิ่มรสนิดหนึ่งนะครับ เพิ่มความหวานเราจะใส่น้ำผึ้งก็ได้วันนี้พลใส่เป็นเมเปิลไซรัปครับ และก็ให้เขามีความข้นมันเล็กน้อยนะครับใส่ครีมครับผม คนนะครับ ให้เมเปิลไซรัปละลายดีครับผม หลังจากนั้นก็ เพื่อให้ดื่มได้เย็นนานๆนะครับใส่น้ำแข็งลงไปสักก้อนหนึ่งครับ เอาแล้วล่ะและสำหรับตัวท็อปปิ้งด้านบนนะครับซึ่งจะเป็นช็อตโกโก้เข้มข้นวันนี้พลเลือกใช้ผงโกโก้คุณภาพพรีเมียมที่ใช้สำหรับการทำเครื่องดื่มโดยเฉพาะเลยนะครับของทิวลิปครับตัวนี้มีชื่อว่าทิวลิปโกลความโดดเด่นของเขาก็คือว่าทิวลิปโกเนี่ยจะมีไขมันสูงถึง 22-24% นะครับซึ่งเหมาะกับการทำเครื่องดื่มครับคุณสมบัติของทิวลิปโกตัวนี้นะครับก็คือว่าเขาจะละลายง่ายมากเพราะว่าตัวโกโก้เนี่ยนะครับจะมีความละเอียดสูงมากทีเดียวนะครับนอกจากเปอร์เซ็นต์ไขมันสูงแล้วนะครับเมล็ดโกโก้ที่ใช้ผลิตผงโกโก้ตัวนี้ยังเป็นเมล็ดโกโก้คุณภาพพรีเมียมมาจากแอฟริกา 100% นะครับแถมต้องบอกว่าขั้นตอนการผลิตทั้งหมดเนี่ยของโกโก้ตัวนี้ทำในประเทศฝรั่งเศสครับ เอาละพลใช้ผงโกโก้ทั้งหมด1ช้อนโต๊ะครึ่งประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปครับ แล้วเราก็จะคนครับผม ละลายง่ายมากนะครับ ด้านบนเราจะไม่ได้ปรุงให้หวานนะครับเพราะว่านมของเราเนี่ยจะมีความหวานอยู่แล้วครับผม ค่อยๆใส่น้ำร้อนลงไปทีละนิดนะครับ ให้ได้ความเข้มข้นของช็อกโกแลตเหมือนกับซอสนะครับเพียงแต่ว่าไม่มีความหวานครับ ต้องบอกว่าเนียนมากๆนะฮะดูตามขอบแก้วเนี่ยจะไม่เห็นเลยว่ามีผงโกโก้จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ หยอดตัวโกโก้ลงไปได้เลยครับ ความเข้มข้นของโกโก้นะครับก็จะไหลลงไปตามตัวนมครับ เวลาก่อนทานแล้วแต่เลยครับอยากจะ ดื่มเข้าไปแบบนี้เลยให้เราเจอรสโกโก้เข้มข้นสลับไปกับนมหรือจะคนเข้าด้วยกันก็แล้วแต่ชอบเลยครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ